ใช้วิธีขู่เลย
เห็นนะมันดันเข้ามุม
ดันเข้ามุมดันเข้ามุมต่อยหน้าให้แดงต่อยหน้าให้แดง
ไม่ได้ไม่ได้ต้องถอยออก เราต้องถอยออกลูกเพราะว่าเขาใช้วิธี
ใช้กางเกง
เขาชกก็ดันเราเข้ามุม
ขู่ ใช้ห้วยขู่ ให้กลัว ถ้าหนูไม่ขู่ เขาก็จะยิ่งชนะ
ท้องไม่ดีแต่เราถ้าเข้าท้องปุ๊บมันแยบขึ้นหน้าเราไม่ได้ลูกต้องระวังต้องระวัง
ใช้ทั้งสองมือหนูใช้ทั้งสองมือต่อยหน้าต่อยท้อง
เอ้ยดันมันดันดันดันเข้ามุมไหม จุกอ่ะมาตัวถมเข้ามาด้วย อย่ามีมารยาทลูกต่อยอย่างนี้มีมารยาทไม่ได้
ต่อยตามใจเลยไม่ต้องมีมารยาทไม่ต้องมีมารยาทหรอกอันนี้ไม่
เขาดันเข้ามาเอ้ยเอ้ยระวังระวังระวัง
อันนี้ตามใจ ระวังยัดไส้ยัดไส้มันให้กลับไปได้ทั้งสองมือ
เออนี่
เธอมีสองมือไม่ใช่มีหนึ่งแขนไม่ใช่มีหนึ่งแขนเธอมีสองมือใช้สองมือ
เหนื่อย เหนื่อยมากเห็นไหม เหนื่อยมากประสบการณ์เขาน้อยอยู่19เองอ่ะติดโอลิมปิกครั้งแรกเก่งมากอะลูก
เดี๋ยวดูนะอายุ18แต่จะไปต่อยให้ยัดไส้เลย
เออ เห็นนะเราก็เหนื่อยนะ
ต้องเอาทั้งสองแขนไปต่อยทั้งหน้าทั้งท้องเลย
นะทนมากเลย ทนมากเลย เราทนมาก
ไม่ต้องมีมารยาทอะไรหรอกอันนี้ต่อยได้ทั้งสองมือทั้งสองแขน
หนักมากเลย โอ้ หุ่นใช้ได้เลยน้องเอ้ย อืมสู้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 ลูกสู้สู้หุ่นดีมากเลย หุ่นดีมากหุ่นดีมาก
นั่นหุ่นไม่ดีเลยหุ่นอย่างกับโดเรมอน
หุ่นดีมากหุ่นดีมาก รัสเซียท้องไม่ดีลูก
ท้องไม่ดี
เออ Is Thailand
ใครชนะเหรอ
เออ
Yes
เอ้ย
ไม่ต้องไปกอดมันไม่ต้องไปกอดมันอย่าไปกอดมัน
เก่งมากลูกเก่งมาก เก่งมากโอ้โห4-1เลย point
โอ้
winner by points
อย่าไปกอดอย่าไปกอดโดเรมอนแดงอย่าไปกอด
เก่งมากลูก
อย่าไปกอดโดเรมอนแดงคนนั้น
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
อย่าไปกอดโดเรมอนแด้งคนนั้นเธอชนะ
โอ เก่งมากเก่งมาก
Hello?
เก่งมากลูก โอเค
Hello?